เดลต้าไปไหนอะพี่เห็นเดลต้าไหม
เห็น
อยู่ไหน
นู่น
ฮะ
<laughs>
เดว เป็นยังอะ ทำอะไรอะลูก แมงค้นกับเขียวกับละมั้งกับเขียวบัดนี้โอ้ เขาเล่นโอ้เล่นน้ำ
เออ
ปีด
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเปียกแม่กลับไหมโคราชอะกลับไหมอ๋อเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อนน้องจะกลับโคราชไหมกลับโคราชไหม กลับแต่กลับเปียกๆแบบนี้แม่ไม่ให้กลับนะบ่ฟังวะ ว้ายสนใจไหมคะใครอยากเลี้ยงเด็กใครอยากมีลูกมีหลานสนใจไหมคะมีให้เช่าค่ะ
ดูเด็
มีให้เช่าค่ะมีเตรียมนมไปให้พร้อมเรียบร้อยค่ะเอาไปสักหนึ่งวันค่ะนะคะสนใจไหมคะเอาปิดก้อนทำไม จัดการด้วยนะพี่เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้วนะ
เหรอ
ไป
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ไปแล้ว